สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจนใหม่ของเราวันนี้สำหรับ
เนสท์เล่เพียวไลฟ์พูดหน่อยพูดอะไรหน่อยครับผมพรีเซนเตอร์เรา
ก็ดีใจครับผมที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับพี่เจมส์ของ Nestle Pure Life ครับผมดีใจที่เขาแบบ choose เราตั้งแต่ที่เราอยู่ในรายการครับ
เป็นไงการถ่ายทำเอ่อเอ่อโฆษณา เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานแค่ไหน
สสนุกมากครับเอาจริงๆคือมันเหมือนไปคล้ายๆ feel ไปทริปก็คือแบบเหมือนเนสเล่เขาเหมือนให้ให้ feel เหมือนแบบอยู่บนทะเลอยู่บนเขาเรียกอะไรเรือเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยกับพี่เจมส์จีแล้วเอาจริงๆคือมันรู้สึก chill แล้วก็ relax มากเพราะว่าพี่ภูมิกับกับพี่เจมส์จีเนี่ยก็เป็นกันเองมากแล้วก็แบบไม่เครียดเลย มันก็เลยทำให้การถ่ายทำแบบไหลลื่นแล้วก็ feel แบบว่าอู้
เราก็รู้สึก fresh แบบ fresh no limit เลยครับ
ใช่ครับ
คือไม่จำเป็นต้องบีบเยอะเลยใช่ไหมเพราะเราแบบว่าสามารถแบบว่า
เอเนจีเมื่อกี้เห็นบอกว่าแต่ละคน energy ล้นมาก
Energy Energy
ครับ
พี่พี่
Enjoy
พี่เขาบอกว่าไม่ต้องเพิ่มมีมีแต่ลดบ้างนิดนึง
อ่า
ใช่ใช่
สิบสองสิบสามคนอยู่บนเรือยอชต์มันแบบว่าหรรษาแค่ไหนใครลองแชร์ประสบการณ์ให้พี่ฟัง
อ๋อความหรรษาก็มีครับผมแต่ว่าอันนี้ก็สารภาพเลยว่าผมเมาเรือครับผม มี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 เมาเรือกันอยู่ใช่ครับ แต่ก็เป็นเป็นทริปที่สนุกดีครับผมเออเหมือนว่าจะเป็นการแบบไปถ่ายนอกที่ต่างจังหวัดครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็ขึ้นเรือยอชต์แบบถ่ายด้วยกันครั้งแรกของเราก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
ใช่ครับเออไม่รู้ไม่รู้มีใครเคยเป็นไหมแบบพอเมาเรือใช่ไหมครับแล้วแบบพอกลับไปนอนที่ห้องอะไรเงี้ยมันรู้สึกเหมือนยังอยู่ในเรืออยู่
เขาเรียกว่าเมา
มันเมาบกมัน
เมาบก
เมาบกมันเบามันเบาต่อครับ
ก็ยังคงเพลงอยู่
ใช่รู้สึกเหมือนว่ามันหมุน
ยังยังอินอยู่ไงอยากขึ้นเรืออะไร
ใช่ยังอินอยู่
ตอนอยู่ในเรือผมหลับไปชั่วโมงหนึ่งครับผมจำได้ว่าตอนผมเริ่มหลับเนี่ยเขาร้องเพลงกันอยู่ ผมตื่นมาเขาก็ยังร้องเพลงกันอยู่ครับผมก็งงเหมือนกันทำไม่ได้ยังไง
อ่ะมันก็จะมีคนที่ไม่เมากับคนที่เมามันก็จะแยกๆ
ซึ่งเพลงที่ร้องนี่คือเพลงอะไรนะ
feeling แบบว่าอู้
เออ
เอาพูดพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยมันแบบว่าอู้ยังไงบ้าง
มันอู้ครับ
ถามพี่ยักษ์
เอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นเพลงแบบ feel แบบสดใสแล้วก็
ใช่ใช่
กิมมิคก็คืออยู่ที่ท่าเต้นด้วยกับกับเนื้อร้องที่มันแบบค่อนข้างจะ sync กัน ก็คือจะมีท่าแบบว่าเหมือนแบบผมชอบท่าที่มันอู้อย่างเงี้ย
ท่ารำท่ารำ
แล้วก็ท่ารำด้วย ซึ่งซึ่งกิมมิคของท่ารำเราเนี่ยคือเราจะยิ้มมาทั้งเพลงเลยแบบว่าสดใสทั้งเพลง แต่พอถึงท่ารำเมื่อไหร่ทุกคนจะเราคุยกันว่าแบบให้ให้หน้านิ่งๆรำตึงๆครับ
ตึงๆแล้ว
มาพูดมาถึงผมสารภาพเมื่อกี้ผมลืมทำ
เมื่อกี้ผมก็ feel เหมือนกัน
เมื่อกี้เราก็ feel แบบยิ้มตลอดเลย
ลูกพี่ยงไม่รำได้ยังไง
พวกเราไหมครับปกติเราเป็นคนไม่ค่อยนิ่งกัน
เราซนไงว่าเราซน
มันจะลืมมากกว่าหลุดหลุด inner
ใช่
ใครหลุดบ่อยคะใครหลุดบ่อยสุด
หมดทุกคนอะ
ทุกคนนะทุกคน
บ่อยก็หลายคนเวลาอยู่บน stage แล้วมันแบบมันแบบมัน energy ล้นมันก็จะแบบลืมแต่เมื่อ
ยิ้มไม่ได้
ไม่หลุดนะฮะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมก็ไม่หลุดนะฮะ
ผมลำตึงเลยเมื่อกี้
หน้าตึงเป็น
ได้เป็นยังไงของคุณพีวสุ
เออ
จริงๆจริงๆในห้องซ้อมอะผมผมไม่ค่อยหลุด แต่ว่าพอมาเจอแบบหน้าบีอัสมันจะไม่ยิ้มได้ยังไง
เออใช่ฮะ
เราเข้าเก่ง
เอาแต่เมื่อกี้พี่ฮาร์บอกพี่ฮาร์ไม่หลุดไหมเหรอ
เออพี่ฮาบอกพี่ฮาหลุด
ก็เมื่อกี้หลุดไงเมื่อกี้หลุดเพราะเห็นบีอัสไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคโทษทีโทษทีโทษที
ลูกพี่ยงไม่รำได้ไงบ่ายเจ็ดแปดเก้าสวายพวก
อ่าเพลงขึ้นครับ
แต่ว่าเด็กๆยังไม่ได้ดู เอ็ม วี
ใช่
ใช่ยังไม่ยังไม่ดูครับ
ร้านผู้มี spoil ไหม
อุ้ยอยากไม่เป็นไร
เดี๋ยวเก็บไว้ถ่าย
เก็บไว้ดีกว่า
เก็บไว้
ไม่ถ่าย
แค่ผมผมถามว่าแบบดูดูแล้วรู้สึกยังไงครับ
ดูแล้วรู้สึกยังไง
อู้ไหมพี่
เราสัมภาษณ์กับ
สดชื่น
ดื่มน้ำเนสเล่เพียวไล
โอ้โห
ได้พี่เจ
พี่เจอเข้า
และรุ่นพี่เราก็ชมด้วยเพราะว่าเขาก็ดูพร้อมเรา
พี่เจมส์
พี่เจมส์จิเขาก็บอกว่า
สดชื่นเลย
สดชื่นเหมือนตามเหมือนกันเลย
แน่นอน
การทำงานกับพี่
การทำงานพี่เจมส์เป็นไงบ้างหนูใครรีวิวให้ฟังหน่อย
อืมรู้สึกว่าพี่เจมมีความ professional มากครับ แล้วก็แบบ
Nice
มีคน nice มากๆด้วย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบเราสามารถเรียนรู้จากพี่เจมส์ได้
ใช่
ด้วยด้วยความแบบการวางตัวหรือแบบว่าเวลาอยู่ขึ้นขึ้นกล้องแล้วพี่เจมส์เขาแบบเออ
ปรับ character
เขาเข้าได้แบบ
ใช่
ดีดนิ้วแล้วแบบเขาเข้า character เลยแล้วก็เหมือนแบบ
สวิต สวิตสวิต
ไม่กี่ take พี่เจมส์ก็ทำได้แล้วครับ
ช็อตช็อตประทับใจคืออะไรนะฮะ
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
รอเซอร์ไพรส์เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่พร้อมกันเลยเอาไป
ห้าหกเจ็ดแปด
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้คือแบบประทับใจ
มันทับใจยังไงลูกทำไมมันถึง
มันแบบ
มันเป็น feel แบบ
ไม่รู้
inner เสียง
inner เสียง
เสียง
แบบเสียงพี่เขาหล่อใช่
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
คือเขาว่าเลยแบบมีลมแบบแทรกผ่านเส้นเสียงแบบโอ้โห
เรานั่งแกะแกะทีละคำเลยว่าพี่เขาพูดยังไงครับ
ใช่
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
ทีไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แบบมันจะมีแบบรอเจอเซอร์ไพรส์เลย
ก็แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลย
แต่ว่าน้ำดื่มก็มีรูปของพวกเราด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็พี่เจมส์จิด้วย
พูดถึงตรงแคมเปญตรงนี้หน่อย
อ๋อแคมเปญก็ก็ไอ้น้ำดื่มนะครับมี สิบสาม ลายมีหน้าพวกเรา สิบสอง คนแล้วก็พี่เจมส์แล้วก็ในขวดน้ำดื่มเล่นเกมได้ด้วย
เล่นเกมได้ด้วย
แล้ว
คิว อาร์ code
ใช่เกมคันนี้ก็ถูกยกมาวันนี้ด้วยเป็นสโนว์บอร์ดครับเอ
Jet ski
Jet ski Jet ski
อ๋อแล้วก็ขอเสริมนิดนึงพูดถึงเกมนะครับก็สิบคนแรกที่
ทำคะแนน
สามารถทำสกอร์ทำคะแนนได้
ถึงห้าร้อย
ถึง ห้าร้อย คะแนน
อืม
ต้นไปเป็นต้นไป
เป็นต้นไปอ่ะเขาจะได้รับเอ่อน้ำดื่มครบ สิบสาม ลายกลับบ้านไปเลย
ไม่ต้องไปตามหาเลยแค่
แป๊บนึงเลย
เล่นเกิน ห้าร้อย ปุ๊บได้เลยอยู่สามขวด
มีคนวนอยู่ลาดพร้าวหรือเปล่า
ตามไม่ต้องตามเล่นเกมชนะไปเลย
พวกเรามีไปตามมาเองบ้างไหมว่าเออแบบหน้าเรา
มี
เออเราไปเช็คตาม
เยอะเยอะกว่าแฟนคลับครับ
ใช่จริงๆผมว่าคนที่ตามไม่ใช่ผมคือแม่ผม คือแวะแวะทุกที่เลย
จริง
ลงรถจอดจอดจอดเลย
ใครหายากสุดอาจจะประสบการณ์ที่เราไปตาม
อ่ะจริงนะผมผมอ่ะผมยังไม่เคยยังไม่เคยเจอหน้าพี่เจมส์เลยนะจริงหน้าหน้าพี่เจมส์ยังไม่เคยเจอ
ผมเจอหน้าพี่เจมส์บ่อย
ผมรู้สึกว่ามัน random มากมันแล้วแต่แบบ area ด้วยอะครับ
อ่าท้องถิ่น
แต่เราเจอหน้าใครเยอะสุดเอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมเจอหน้า
พี่มาร์คคอปเปอร์
มาร์คเออ
ใช่มาร์ค
พี่มาร์คคอปเปอร์เจอบ่อยมาก
ใช่เจอตัวเองบ่อย
แล้วจะท้องถิ่นครับแล้วจะท้องถิ่น
ว่าจะผลิตไม่ทันไหมครับ เพราะว่าวางจำหน่ายปุ๊บอาจจะแบบว่า
ได้ได้ได้ก็ดีครับ
อ่ะฝากหน่อยละกันสำหรับเพลง Feeling ของกู้แล้วก็น้ำดื่มในเล่มเพียวไลฟ์แล้วกันครับ
แนนฝาก
เอ้ยฝากผลงานหน่อยไหม
อ่ะฝากผลงานก่อนฝากผลงานก่อน
ไป
ครับก็ก็ฝากเพลง Feeling แบบว่าโอ้ซิงเกิลที่สามของพวกเราเนี่ยนะครับก็เป็นก็เป็นเพลง Music Marketing กับ
Yeah
J S Pure Life ครับก็
ครับผม
ไปทะเลด้วย
ใช่แล้วเราได้ไปไปเที่ยวด้วยครับ
ไปทำงานสนุกดีอ่ะเอง
ท้ายเดี๋ยวให้น้องฝากนิดนึงมันมีเกมให้เล่นด้วยสำหรับแฟนๆเนาะ
ครับ แล้วก็เกมเกมเนี่ยเล่นได้ถึงเดือนพฤษภานะพฤษภาคม ปี
ปีปีนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพลงเราวันนี้ได้ performance ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเขาก็ซ้อมกันนานแล้วมีการโชว์ครั้งแรกของ feeling แบบว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มันก็เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยได้อ่านอ่านอ่านแล้วแบบเราได้ปลดปล่อยท่าเต้นออกมาอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเอาจริงอ่ะตอนตอนตอนหลาย ๆ เหตุการณ์เวลาเราไปอีเวนต์หรือแบบอย่าง busking อะไรอ่ะเอาจริงผมผมหรือผมเห็นสังเกตเห็นเพื่อนหลาย ๆ คนก็แบบแอบมีแบบเต้นเต้นเต้นท่าในเพลงนี้หน่อย อย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างแบบอย่างนี้บ้างอะไรแอบแอบ
spoil
นิดๆหน่อยๆแล้วเกิดใครเห็นก็จะเห็นว่าแบบ
ไม่ spoil หรอกเผลอ
เออเผลอเผลอเผลอบางทีก็เผลอบางทีก็เผลอร้องออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้ได้มา perform แล้วก็รู้สึกแบบเดี๋ยวจากนี้ก็เดี๋ยว
เต้นจะไป
ลำตึงๆทั้งวัน
ใช่ครับ
เพลงนี้แบบว่าเต้นแรงหรือว่าเต้นง่ายเต้นยากกว่า Watch Your Step ยังไงบ้าง
ว่ามัน
ผมรู้สึกว่าเอ่อเพลงนี้เป็นถ้าถ้าเพลงนี้แบบเก็บทุก beat นะครับ แต่ว่าคือถ้ารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้เทคนิคยากมาก แต่ว่า
basic basic
เป็นมันเป็นท่า basic แต่ว่า
พื้นฐาน
มันเป็นท่าที่แบบ energy เยอะ
อืม
ครับผมก็
ผมใช้คำว่าแบบเหมือนยาก เหมือนยาก แต่คือจริง ๆ มันมันมันก็ยาก
อ้าว
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยใช้คำว่าเหมือนง่ายปะ
เหมือน
เออเหมือนง่าย
ใช่ใช่
ง่าย
มันยาก
มันแบบมันเป็นท่า
เหมือนง่ายเหมือนง่ายเหมือนง่าย แต่จริงๆมันมันยากนิดนึงครับ แบบมีมีลูกเล่นนิดหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะก็
ฝาก
น้ำดื่ม
อันนี้ฝากมีคนฝาก เอ็ม วี อีกรอบนึงแล้วกันลูกจะมี เอ็ม วี ออกมาไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ไป เอ็ม วี อีกรอบนึงครับ
โอเคครับ ก็สำหรับเพลง Feeling แบบว่าอู้นะครับ ก็ออกแล้วบน streaming ทุกแพลตฟอร์มทุกคนสามารถไป stream เพลงได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี Feeling แบบว่าอู้ก็สามารถไปรับชมได้ที่ YouTube Channel Tada Labels สี
น้ำเงิน
นี่เราต้องเล่นเราต้องเล่นอันนี้ทุกครั้งเลยนะครับ
น้ำเงินเหมือนสีมันเลยครับผมพี่อรันครับ
เนสท์เล่เพียวไลฟ์เนี่ยครับ
สีเดียวกันเลย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เราจะพาเพลงนี้ไปให้ไกลให้ได้ไกลที่สุด
ครับผม
Yeah
challenge ไหน challenge ไหน challenge มี challenge
อ๋อใช่เรามี challenge ออกมาด้วย
เรามี challenge แต่ว่าให้เต้นตรงนี้ก็คงจะไม่ได้
เดี๋ยวไม่จะปรับปรุงกลางกัน
จริงเหรอ
เราลอง
เล็ก
เล็กๆไหมตั้งแต่
ๆ
พี่โอเค
เบาๆโยกๆเบาๆโยกๆแล้วนะ
ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคแล้วไหมว่าเรื่องอะไรทำไมต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัวดูทุกๆอย่างรอบกายที่เธอ You feel so fresh and free baby ออก
ก็ฉัน
Baby กอดฉันทีเดือดร้อนแค่ในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby
Fresh No Limit
Limit ไปแล้วครับ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นเลย
นั่น
ขอโทษครับพี่
ครับผมแล้วก็
ขอโทษครับ feeling แบบว่าไม่ตกครับ
is แบบว่า
รอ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 
feeling แบบ sorry ครับ
อันนี้ครั้งแรกของผมเลยครับพี่ทำไมพังครับตัวเองครับ
ตอนแรกก็ไม่เต้นก็ดีอยู่แล้ว
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก challenge feeling แบบว่าอู้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับให้เธอหล่อๆได้เลยลูก
ฝากน้ำดื่มเนสเล่ด้วยครับผม
ครับผม
น้ำดื่มที่ใช่กับ